นักเต้นกันสักตานะครับไม่ได้เล่นกันนานนะสำหรับซูรุยนะซี skin S ด้วยรอบที่แล้วทำรีวิวเป็นรีวิวบัตรเช่าเพราะว่าตอนนั้นบูทองเวลไม่ร้อยนะแต่ตอนนี้บูทองเวลสองร้อยละ นิยามของเซิร์ฟจีนในการไต่ rank นะทุกคนจริงๆก็ไม่เชิงหรอกแต่คล้ายๆกันก็คือมาให้หนูแกงแล้วก็เดี๋ยวมันก็แพ้กันเองครับจริงนะหนูหนูจีนเป็นเงี้ยชอบแกงแล้วก็แพ้กันเองแพ้เพราะแพ้เพราะแกงเนี่ยแหละ
猫和老鼠欢迎你。
ด่านเลือดสามเฮ้ยได้อยู่ โอ้โห ไอ้ปิง
敌方机器鼠已入场。
อืมเดินยากอยู่เนี่ย อุ้ยเสียยาเยอะแน่เลยทุกคน เดี๋ยวไปตัดยาหายตัวเบอร์สามดีกว่า ฮึบเอ้ยเล็งจาก minimap oh my god เกิน อัพเต้นก่อนแล้วกันอัพเต้นก่อนแล้วกัน อันนี้น่าจะได้หมดครับถ้าใครมาเก็บข้างล่างอีกก็แบบโดนอีกอะ เสียดายยาเกาะเหมือนกันนะ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีกว่าดีกว่าดีกว่าได้หนูให้หนูได้เนาะ ถือว่าตัดยาได้เยอะครับมียาเกาะกับยาหายตัวเยอะแต่ว่ายามันซ้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่เสียดายอะยาสุ่มบัฟนี่ขอเป็นแบบยาแปลงร่างเลยไหมอยากได้ยาแปลงร่าง เฮ้ย ยาหายตัว <laughs> เฮ้ยมันจะมีแต่ยาหายตัวอย่างเดียวไม่ได้นะโอ้ my god เฮ้ยสวยสวย นับสามเห็นเลขสามปั๊บกดเลยทุกคนแล้วมันจะไอ้นี่พอดี
敌方老鼠已入场。
มันจะดื่มเสร็จมันจะดื่มเสร็จตอนตอนที่หนูกลับเข้ารูพอดีไอตัวนักไอผู้ประกาศข่าวมันจะแบบมันจะ timing เดียวกันครับมันเลยทำให้ไม่เห็นนะถ้าเขาไม่สังเกตเอ่อ ถ้าเขาไม่สังเกต debuff ข้างล่างนะ
敌方已搬起奶酪。
แต่ตอนนี้ผมว่าหนูสังเกตอยู่แต่ว่า เดี๋ยวเจอเจอ
甜品就是力量。
เฮ้ยเอ้ยโอ้โหสวยสวยน็อกสองน็อกสอง สวยโอ้โหยิงโดนเฉย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจับเต้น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 ให้หมดจับเต้นให้หมดจับเต้นให้หมด จับเต้นให้หมดจับเต้นให้หมดสวยตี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 เก็บเวลด้วยครับ สวย โอเค โอเค โอเคจับนั่ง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 สวย หยิบหยิบไม้ตีหนูลูกบอลลูกบอลสตันสวยตามเลยตามเลยตีน็อกไปสวยครับนี่ไงไม้ตีหนูหมดทีม หมดทีมอย่างไวหมดทีมอย่างไว โอ้ my god โอเคโอเคโอเค skill เต้นใกล้หมดแล้วทุกคน skill เต้นใกล้หมดละเตรียมเตรียมตัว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 
甜品就是力量。
โอเค โอเคอุ้ยเสียดาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบเกือบเกือบบอกเลยตึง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  หมดทีมตั้งแต่เริ่มเกมครับหมดทีมตั้งแต่เริ่มเกมครับ โอ้โหอย่างตึงทุกคน
敌方老鼠被救下。
เฮ้ยชิบหาย
敌方老鼠被救下。
เฮ้ยว่าแล้ว ว่าแล้วว่าแล้วเขาต้องมาช่วยซ้อนแน่นอนผมรู้สึกได้เขาต้องมาอยู่แล้ว เฮ้ย เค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 ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ รอก่อนทุกคนรอก่อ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 น โอเคจับจับตอนสองวิท้าย โอเคโอเค ปั๊บเต้นโอเคไม่มีใครขัดขวางเราได้ครับอันนี้มัดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มัดเลยมัดเลยเรียบร้อย โอเคกับดักกับดักกับดัก
就是力量。
เขาน่าจะเคลียร์กับเขาน่าจะเคลียร์จรวดบนนะ
敌方老鼠被救下。
โอเค ปึ๊บปึ๊บโอ้โหเรียบร้อย
敌方敌方起奶酪。
เรียบร้อย ปึ๊บอุ้ยอุ้ยสวยเรียบร้อยจับเต้นครับจับเต้น ติดเลือดเหล็กก็ยังก็ยังเต้นได้นะทุกคน <laughs> ข้อโกงความโกงของซูรุยอยู่ตรงนี้ทุกคนแบบเต้นเต้นก็เต้นเออแบบโดนติดเลือดเหล็กก็เต้นได้ อย่างเกินนั่ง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 สวย
敌方已运走一个奶酪。
โอเคเต้นหมดเต้นหมดเต้นหมดแต่ว่าเราไล่ไล่นักสืบได้ เฮ้ยใช่ไหมเอ้าสวยห่วงแกงห่วงแกง
敌方老鼠被救下。
<laughs> ห่วงแกงโอ้ย pirate มันไอ้นี่ได้ทุกคน pirate มันดิ้นออกเองอะเกินไปปะเนี่ย pirate มันดวงดีเกินผม up skill ผิดนะผมควรจะขึ้นเป็น passive สามอะ เฮ้ยข้างล่างไม่ตายเหรอ
敌方已运走两个奶酪。
เฮ้ยข้างล่างไม่ตายว่ะผมเพิ่งรู้ว่าข้างล่างไม่ตายว่ะ โอเคลูกบอลเรา stun ทำให้เขาเสียน้ำแข็งทุกคน สวย
敌方老鼠被放飞。
โอ้โหไม่ตายเฉยผมนึกว่าผมผมนึกว่าตายนะตอนแรกอะผมเลยกล้าเล่น ที่ไหนได้ไม่ตายอ่ะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี้ทุกคนเล่นได้เล่นได้ เดี๋ยวเราจะจับไปเล่นข้างบนครับ แล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็เต้น ทำอะไรไม่ได้ครับไม่มีใครหยุดได้ทุกคน ต้องน็อกเราเท่านั้นนะต้องน็อกเท่านั้น น่าเกลียดมากจริงๆ เรียบร้อย
就是力量。
โอเค ป้าบท่าบังตีไงเจอท่าชาร์จตีเข้าไปเรียบร้อยเลยโอ้แรงแรงแรงมาก เต้นเผื่อไปก่อนเต้นเผื่อไปก่อน ปึ๊บตีไงหนึ่งฮิต
敌方老鼠被放飞。
ตีไงเรียบร้อยน็อกหมดครับจบเลยอย่างนี้จบเลย มาเนี่ย โอเคนั่งปั๊บ สวยโอ้โหเรียบร้อย จี จี ครับ ความโกงของซูลุยก็แบบนี้นะทุกคนมันแบบมัน จรวดน่าเกลียดอ่ะเออ
敌方老鼠被放飞。
เออ โอ้สนุกสนุกเอาจริงๆสนุกซูลุยสนุกแองเจิลทอมปรับใหม่ผมยังไม่ได้ลองเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีตัวแล้วด้วยอ่ะเออมันไม่ได้ฟรีไม่ได้แล้วด้วยเสียดายเหมือนกันนะแต่สนุกมากทุกคนซูลุยนะถ้าเข้าเซิร์ฟเอเชียผมบอกเลยว่าคนเล่นหนูมีหัวร้อนอ่ะเจอเจอตัวเจอแบบนี้เข้าไปอ่ะ ตบยับตบยับ <laughs>
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ